สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมกรวยค่ะ เป็นขนมกรวยฟักทองนะคะทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ รสชาติหวานมันนะคะ สามารถทำกินทำขายได้ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใช้ฟักทองที่นึ่งแล้วนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อย กรัม จากนั้นเราก็นำมาบดให้ละเอียดค่ะ พอเราบดละเอียดแล้วนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม ตามด้วยแป้งมัน สามสิบ กรัม แป้งเท้ายายม่อม สามสิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา ผสมนะคะให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปค่ะ สามร้อย กรัมค่ะ ค่อยๆทยอยใส่หัวกะทิลงไปนะคะ นวดแป้งให้เข้ากันก่อนค่ะ พอเรานวดแป้งจนเนียนเข้ากันได้ดีนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หัวกะทิที่เหลือนะคะ ใส่ให้หมดเลย เสร็จแล้วเราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดค่ะ จะเอาขนมของเรานะคะ ไปลงไปนึ่งได้เลยค่ะ แม่เนยก็จะใช้มะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ โรยเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาไว้สำหรับโรยหน้าขนมของเรานะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกรวยค่ะ สำหรับใส่ขนมค่ะ เราก็จะใช้ใบตองนะคะ ตัดหัวตัดท้ายแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ ขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ตามชอบเลยนะคะ ใช้ไม้กลัดค่ะ กลัดแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัดขอบให้กลมๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำกรวยใบตองของเรานะคะ มาเรียงใส่ซึ้งแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำขนมของเรานะคะ มาเทใส่กระทงแบบนี้เลย เราก็จะใส่ให้เต็มเลยค่ะ โรยหน้าด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดที่ผสมเกลือลงไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการนึ่งค่ะ เราก็จะนึ่งด้วยไฟกลางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ จนกว่าขนมของเราสุกนะคะ ครบเวลาขนมก็สุกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะพักขนมให้เย็นก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาทานกันค่ะ ค่ะ ขนมกรวยฟักทองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาขนมของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เนยก็จะให้ดูเนื้อฟักทองค่ะ พอแกะออกมาแล้วนะคะ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะ แป้งก็จะเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีความหวานแล้วก็มันเข้ากันมากเลยนะคะ ไม่หวานมากจนเกินไปค่ะ สูตรนี้นะคะ แกะง่ายค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ